สวัสดีครับ กระผมนายวราเทพปุรันรำ
ดิฉันนางสาวยนิสาหงทอง
ดิฉันนางสาวธนชามีหัน
ดิฉันนางสาวสุราพรภูเฉลียว
ดิฉันนางสาวสุนิตาบุญรำ
นักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สำหรับวันนี้ เราก็จะได้มาพาทุกท่านไปรู้จักชุมชนหนึ่งชุมชนที่มีของดีของเด็ดเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชนเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ชาวบ้านกลุ่มคนจนเป้าหมายได้มาทำมาหากินมีพื้นที่ในการที่จะเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวของตนเองนั่นคือพื้นที่ของชุมชนบ้านหนองค่ายตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ชุมชนบ้านหนองค่าย ชุมชนบ้านหนองค่ายตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งขึ้นเป็นหมู่บ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ ยี่สิบสองจุดหกแปด ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นหญิงประมาณ สามร้อยหกสิบเจ็ด คน และชายประมาณ สองร้อย คน มีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบ ลักษณะภูมิอากาศมี สาม ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีฤดูร้อนที่ยาวนานเป็นประจำทุกปี โดยประวัติความเป็นมาและผ่านเรื่องราวของชื่อหมู่บ้านกว่า เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเราจะได้เรียนรู้และรับฟังข้อมูลจากคุณป้าอ่อนปุลันรำ ซึ่งเป็นภรรยาของอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองค่าย ที่ท่านได้กรุณาเล่าให้เราฟัง
สวัสดีค่ะคุณป้าออนวันนี้นะคะพวกหนูก็ขอมาสัมภาษณ์คุณป้านะคะเอ่อเกี่ยวกับประวัติของหมู่บ้านหนองค่ายนะคะอยากทราบว่าทำไมถึงตั้งเอ่อได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านหนองค่ายคะแล้วป้าช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ค่ะ ก็สมัยแต่ก่อนก็ได้ยินคนเฒ่าคนแก่เขาเล่ามาว่ามีไอ้แบบพวกอพยพมาเป็นค่ายตั้งค่าย พวก สู้ทัพน่ะก็มาตั้งค่ายอยู่ตรงนี้เลยตั้งชื่อว่าเป็นหมู่บ้านหนองค่ายค่ะ ก็ต่อมาก็ผู้ใหญ่เก่าโบราณแต่แต่ก่อนเขาก็ตั้งชื่อเสร็จแล้วเขาก็มีหนองน้ำเป็นสาธารณประโยชน์เยอะแยะแต่ตอนนี้เขาถมหมดแล้วก็เลยขุดเป็นหนอง ในกลางหมู่บ้าน
จากที่ได้รับฟังประวัติความเป็นมาของบ้านหนองค่าย จะเห็นได้ถึงความสำคัญของแหล่งน้ำที่อยู่กลางหมู่บ้านที่เป็นสระใหญ่มาก ซึ่งชาวบ้านเองได้ใช้ประโยชน์ในการอุปโภคทั้งในด้านเกษตรกรรม การเพาะปลูกพืชไร่ พืชสวน และการทำนาข้าว ตลอดจนลักษณะของดินที่เป็นดินร่วนปนทราย บริเวณกลางหมู่บ้านจะเป็นลักษณะดินกรวดปะปนอยู่ และมีป่าไม้เป็นพื้นที่สาธารณะให้ชาวบ้านได้หาของป่าในช่วงฤดูหาของป่า และมีการดูแลป่าไม้ชุมชน จนกลายเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตของชาวบ้าน และประชากรประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้าน จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเขมรเป็นหลัก ใช้ภาษาขแมร์ในการสื่อสาร และมีประเพณีความเชื่อที่เกี่ยวข้องตามลักษณะของกลุ่มชาติพันธุ์เขมรที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เช่น ประเพณีในช่วงต้นปี จะมีการเล่นผีมะมดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ และไหว้ศาลตาปู่ประจำหมู่บ้านในช่วงเดือนมีนาคม นั่นคือจุดศูนย์รวมจิตใจและเป็นสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน คือ ศาลตาปู่อุดม ซึ่งอยู่คู่กับหมู่บ้านตั้งแต่ก่อนเริ่มการก่อตั้ง เป็นการตั้งชื่อตามความเชื่อ เพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์กับหมู่บ้าน รวมทั้งประเพณีตามความเชื่อทางศาสนาพุทธ บุญเข้าพรรษา บุญกฐิน และประเพณีการทำบุญต่างๆในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งลักษณะการประกอบอาชีพส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการทำเกษตร เช่น การทำนาข้าวในช่วงนาปี การเพาะปลูกพืชไร่พืชสวน และการค้าขายร้านของชำ ร้านอาหาร ร้านบริการตัดผม รวมทั้งอาชีพหัตถกรรมในการรักษาไว้ซึ่งการทอผ้าตามวิถีของชาวบ้านบ้านหนองค่าย โดยจากการศึกษาบริบทของชุมชนทั้งในด้านประวัติความเป็นมาทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และประเพณีความเชื่อของคนในชุมชนบ้านหนองค่าย ทำให้ทีมครูนวัตกรสังคมอาสาพัฒนาชุมชน ได้ทราบถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของชุมชนบ้านหนองค่าย จุดแข็งหรือจุดเด่นของชุมชน คือประวัติความเป็นมาอันยาวนานที่ชวนให้เกิดการศึกษา รวมทั้งลักษณะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์มากนัก มีเส้นทางการคมนาคมที่สะดวกสบาย รวมทั้งการมีประเพณีความเชื่อในรูปแบบของวัฒนธรรมชาติพันธุ์ไทยเขมร ความเข้มแข็งของผู้นำชุมชน รวมทั้งความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชน โดยมีจุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือ การมีกลุ่มวิสาหกิจเกษตรสร้างสุขของชุมชนบ้านหนองค่าย จุดอ่อนหรือปัญหาในชุมชน คือกลุ่มวิสาหกิจเกษตรสร้างสุขนั้นยังไม่มีพื้นที่ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ รวมทั้งไม่มีการแปรรูปเพื่อต่อยอดให้เกิดมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ เช่น การนำเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บมาต่อยอด การพัฒนารูปแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้น และลวดลายในรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้น จากบริบทชุมชน จากวิถีชีวิต จากปัญหาที่เกิดจากการสังเคราะห์ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ นำมาซึ่งการพัฒนาต่อยอดในโครงการพัฒนาระบบการตลาดและแปรรูปผลิตภัณฑ์กลุ่มวิสาหกิจเกษตรสร้างสุข โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบการตลาดของกลุ่มวิสาหกิจเกษตรสร้างสุขชุมชนบ้านหนองค่าย เนื่องจากยังไม่เกิดการมีพื้นที่ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ สอง เพื่อสร้างการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ ผ่านการสร้างอัตลักษณ์ของตนเอง สร้างสตอรี่ สร้างเรื่องราวให้กับพื้นที่ ยกระดับพัฒนาให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ และเพื่อให้เกิดการตระหนักรู้สำนึกรักของนักศึกษาที่เป็นหนึ่งในชุมชนแห่งนี้ ตามลักษณะของการเป็นนักศึกษาครูมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น อันจะนำมาซึ่งการพัฒนาต่อยอดอย่างไม่หยุดยั้ง ร่วมเรียนรู้ ร่วมทำ ร่วมนำ ร่วมสร้างประโยชน์ให้กับวิสาหกิจชุมชนเกษตรสร้างสุข ชุมชนบ้านหนองค่าย ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์